ดำนี่ประโยค 6 นะครับ ประโยค 6 ด้านขาวประโยค 9 ด้านดำประโยค 6 ตอนนี้ก็ได้ตั้งแถวเดิน
มือประนมวันทา ขอบูชาบุญญาบารมี กราบแทบเท้าพระมงคลเทพมุนี ลูกหลานสดุดีในพระคุณมากอนันต์ เดินธรรมยาตรากตัญญูบูชาพระผู้ปราบมาร โปรยดอกไม้ด้วยใจ สาธุการไปด้วยใจเกษมสำราญ ตลอดเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ อนุสรณ์สถานวิชชาธรรมกาย ประกาศคุณให้ผลบุญหนุนนำไป โลกาสว่างไสวด้วยใจใสวิสุทธิ์ เรืองรองร่มเย็นผ่องใสบุญบารมีกว้างไกลยิ่งใหญ่ไพศาล ธรรมยาตราเส้นทางอนุสรณ์สถานแห่งองค์พระผู้ปราบมาร เราเหล่าลูกหลานกราบบูชาด้วยหัวใจศรัทธา